สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง หวังว่าทุกท่านคงจะเด็กอนุบาลกันนะครับ วันนี้ผมมีหนังสงครามเทพเจ้ามันๆ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ จะเป็นอย่างไรเมื่อมนุษย์นั้นหมดศรัทธาต่อเหล่าทวยเทพ เมื่อ 3-4 วันที่แล้วเนี่ย ผมฝันเรื่องแปลกๆอยู่เรื่องหนึ่งครับ เป็นฝันที่โคตรหลุดมากเลยนะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยฝันอะไรแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะมาเล่าในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะ เอาล่ะ มาเริ่มเลยแล้วกันนะเริ่มเรื่องมาด้วยการเล่าขานถึงตำนานสมัยที่เทพไททันนั้นยังครองโลก แต่แล้วยุคของไททันก็ต้องสิ้นสุดลงด้วยน้ำมือของบุตรชายทั้งสามซึ่งได้แก่ซูส โพไซดอน และเฮดิส ซูสได้ชักชวนน้องชายของเขาเฮดิสสร้างอสูรที่แข็งแกร่งแล้วมาโค่นล้มพ่อแม่ของตนเองได้ เฮดิสได้สร้างสิ่งที่สยดสยองขึ้นมามีนามว่าเดอะคราเคน ซูสได้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ โพไซดอนได้เป็นเจ้าแห่งท้องทะเลและเฮดิสถูกล่อลวงโดยซุสต้องมาปกครองยมโลกที่มืดมิด ซุสเป็นผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมา ส่วนพลังของซุสนั้นจะเกิดจากการอ้อนวอนหรือสวดสรรเสริญต่อเทพเจ้าโดยมนุษย์ เมื่อวันเวลาผ่านไป มนุษย์เริ่มแข็งกล้าตั้งข้อกังขาต่อเหล่าทวยเทพและลุกขึ้นมาต่อต้านเทพเจ้า ตัดภาพมาที่ชาวประมง ระหว่างหาปลานั้น เขาได้พบโลงศพปริศนาลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำ และเมื่อเปิดโลงนั้นออกภายในนั้นปรากฏหญิงสาวผู้หนึ่งที่เสียชีวิตและเด็กทารกที่ยังมีชีวิตอยู่ ลุงชาวประมงเลยเก็บเด็กคนนั้นมาเลี้ยง แต่แล้วก็มีสาวสวยปริศนากำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ เธอพูดขึ้นมาว่าเพอร์ซิอุส 12 ปีผ่านไปเพอร์ซิอุสได้เติบโตขึ้นเป็นชาวประมงเหมือนกับพ่อเลี้ยงของเขา แต่แล้วพักหลังๆนี้จับปลาไม่ค่อยได้ลุงก็เลยบ่นว่าเราจะขอบคุณใครดีที่ต้องคว้าน้ำเหลวทุกวันแบบนี้โพไซดอนหรือซุสดีล่ะ ตกกลางดึกเพอร์ซี่สะดุ้งตื่นจากเสียงฟ้าผ่า พอมองออกไปนอกทะเล เขาก็เหมือนจะคิดอะไรบางอย่างอยู่ ลุงที่เห็นแบบนั้นก็เลยเดินเข้ามาคุย คำถามที่ซึ่งไร้คำตอบว่าจริงๆแล้วพ่อแม่ที่แท้จริงของเพอร์ซี่นั้นคือใครกันแน่แต่มันก็ไม่สำคัญเพราะตอนนี้เขามีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว เช้าวันต่อมาระหว่างกลับเมืองทหารมากมายก็กำลังจะโค่นรูปปั้นของซุส เป็นธรรมดาที่เวลาผ่านไปนั้นมนุษย์จะเริ่มหมดศรัทธาต่อพระเจ้า พวกเขาคิดว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งเหนือสิ่งใด พระเจ้าจึงต้องสั่งสอนพวกมนุษย์ที่คิดจะแข่งกล้ากับพวกเขา ทันใดนั้นก็ปรากฏฝูงฮาปี้หรือเปล่าจำนวนมากพุ่งขึ้นมาจากน้ำและเข้าโจมตีทุกอย่างที่เห็น ฮาปี้ทั้งหมดนั้นบินมารวมร่างกันจนปรากฏกลายเป็นเฮดิส เขาหันไปเจอเรือของเพอร์ซี่พอดีเลยพุ่งเข้าโจมตีแบบไม่ต้องถาม จึงทำให้เรือนั้นจมลงสู่ก้นทะเล ที่แย่ไปกว่านั้นครอบครัวของเพอร์ซี่ติดอยู่ในเรือออกมาไม่ได้ จึงทำให้เสียชีวิตทั้งหมดเหลือแค่เขาคนเดียวที่รอด ตัดภาพมาที่เขาโอลิมปัสเหล่าทวยเทพก็หารือกันเรื่องนี้ เหล่าทวยเทพนั้นแยกเป็นสองฝ่าย ระหว่างฝ่ายที่สั่งสอนให้พวกมนุษย์หลาบจำกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย เฮดิสปรากฏตัวขึ้นมาและเป่าหูซุสต่างๆ นานา ให้สั่งสอนพวกมนุษย์ โพไซดอนก็เห็นด้วยกับเฮดิส แต่อพอลโลนั้นไม่เห็นด้วย แต่สุดท้ายแล้วซุสก็ไฟเขียวให้เฮดิสนั้นไปจัดการกับพวกมนุษย์ ตัดภาพมาที่เพอร์ซี่ที่หมดสติได้มีเรือของทหารนั้นพบร่างเขาและพาขึ้นเรือกลับมาที่เมืองเพื่อให้ไปเป็นทหารของเมืองนี้ ทหารเข้ามาในวังเพื่อรายงานภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้ราชา จากนั้นราชาก็พูดโอ้อวดต่างๆ นานา แต่เจ้าหญิงแอนโดรเมดาดูท่าเธอจะเบื่อกับสิ่งที่พ่อของตนนั้นพูด จนราชินีนั้นให้เธอไปหาอะไรดื่ม จะได้หายเครียด แอนโดรเมดาสังเกตเห็นเพอร์ซี่ เธอก็เลยเอาน้ำมาให้เขาดื่ม ทันทีที่มือของสามัญชนธรรมดานั้น โดนมือเจ้าหญิง องครักษ์ก็เลยเดินมาตบหน้าทันที เมื่อเห็นแบบนั้นราชินีก็พูดยอลูกสาวตนว่าสวยที่สุดในซอย แถมยังมีน้ำใจ เธอเอาความสวยของลูกตนนั้นไปเปรียบเทียบกับอโฟไดรท์แถมยังพูดว่าเราเนี่ยคือพระเจ้าอีก จนราชาเนี่ยต้องมาห้ามดูเหมือนว่าเธอนั้นจะพูดเกินไปหน่อย ไม่นานเฮดิสก็ปรากฏตัวออกมา เพอร์ซี่ด้วยความโมโหเลยวิ่งไปหาเฮดิสหมายปลิดชีพ แต่ก็ถูกเป่าจนกระเด็นออกมา ราชินีถามว่าเจ้านั้นเป็นใคร เขาตอบเฮดิส ราชินีนั้นอึ้งและพูดว่าคือโคไมวะ เฮดิสถามต่อว่าเจ้ารู้จักความสวยงามมากแค่ไหน สิ่งใดจะงามไปกว่าความตาย พร้อมกับสูบพลังชีวิตของนางจนสิ้นชีพ ก่อนจากเฮดิสได้บอกเอาไว้ว่าภายใน 10 วันนั้น เมื่อเกิดสุริยคราสข้าจะปล่อยเดอะคราเคนแต่ถ้าไม่อยากตายก็ต้องสังเวยร่างของเจ้าหญิงเพื่อปกป้องอีกนับร้อยชีวิต และหันไปหาเพอร์ซี่แล้วพูดว่า นี่คือเจตจำนงของซูส เจตจำนงของบิดาเจ้า หนังเผยให้รู้แล้วว่าเพอร์ซี่นั้นเป็นลูกของซุสนั่นเอง ต่อมาเพอร์ซี่ก็โดนทหารนั้นทรมานต่างๆ นานา พอรู้ว่าตนเองนั้นเป็นลูกครึ่งเทพ ทหารคิดว่าซุสนั้นต้องส่งไอ้หมอนี่มาแน่เลย ตัดภาพมาในคุก หญิงรูปงามเมื่อต้นคลิปก็มาพบกับเพอร์ซี่ เธอมีชื่อว่าไอโอ เธอบอกว่าเธอนั้นดูเพอร์ซี่มาตลอดชีวิต แถมยังเป็นคนที่นำเพอร์ซี่นั้นไปให้กับชาวประมงเสียอีกด้วย เธอเล่าถึงอดีตตนเองว่าเมื่อหลายปีก่อนนั้น เธอไม่ยอมตกเป็นของเทพเจ้าเลยโดนสาปให้ไม่มีวันชราต้องทนดูคนที่รักล้มหายตายจากไปทีละคน และเล่าถึงภูมิหลังของเพอร์ซี่ย้อนกลับไปในสมัยการก่อกบฏของกษัตริย์อาเคเซียส มนุษย์เริ่มทนไม่ไหวต่อการเอาเปรียบของเทพเจ้า อาเคเซียสยกทัพไปโอบล้อมเขาโอลิมปัส เหล่าเทพเสนอให้ฆ่าอาเคเซียสทิ้งซะ แต่ซุสนั้น รักมนุษย์เป็นอย่างมากซูสจึงปลอมตัวเป็นอาเคเซียสแล้วไปหลับนอนกับราชินีเพื่อสั่งสอนอาเคเซียสรับไม่ได้จึงฆ่าราชินีตนเองและนำทารกครึ่งเทพใส่ไว้ในโลงศพก่อนที่จะโยนทิ้งซูสก็ทักทายเป็นหนึ่งช็อตไหม้ไปครึ่งตัวเพอร์ซี่ที่ได้ยินแบบนั้นเลยถามว่าจะสู้คาเคนได้ยังไงไอโอตอบถ้าคาเคนตายเฮดิสก็จะอ่อนกำลังลงและจะสามารถจัดการได้ง่ายขึ้นต่อมาเพอร์ซี่และทหารอีกกลุ่มก็ออกเดินทางเพื่อไปหาแม่มดเพื่อถามวิธีฆ่าเดอะคราเคนประกอบไปด้วยดราโก ยูเซเบียสและโซลอนและอื่นๆก่อนออกจากเมืองก็มีสองพี่น้องอาสาจะมาร่วมขบวนพันธมิตรแห่งแหวนด้วยทั้งสองนั้นชำนาญเรื่องการเดินทางดราโกเลยบอกไปว่าข้าอยากได้ทหารไม่ใช่นายพรานสองพี่น้องเลยตอบไปว่าแล้วทหารรู้วิธีแทงทะลุหนังของสิงโตนีเมียนบ้างไหมล่ะและใครคนไหนรู้จุดอ่อนของเซนทอร์บ้างแถมไฮด้าห้าเศียรใครรู้ไหมว่าจะตัดหัวไหนออกก่อนสรุปก็ได้ไปด้วยตัดภาพมาในถ้ำเฮดิสได้มาหาชายปริศนาชายคนนี้ก็คือกษัตริย์อาเคเซียสนั่นเองเฮดิสเป่าหูหลอกให้อาเคเซียสนั้นโกรธและมอบพลังให้ไปจัดการกับเพอร์ซี่ตัดภาพมาในป่าดราโกสอนการจับดาบการต่อสู้รวมไปถึงทักษะอื่นๆฝีมือของเพอร์ซี่นั้นก็ไม่เป็นสองรองใครเช่นกันเช้าวันต่อมาเพอร์ซี่ก็บังเอิญไปเจอกับบ้องปริศนาเรืองแสงกลางป่าพอหยิบขึ้นมาดูนั้นมันก็คือดาบนั่นเองดราโกเดินออกมาแล้วพูดว่าของขวัญเทพประทานแต่เพอร์ซี่นั้นไม่เก็บเอาไว้ครับแล้วยกให้กับดราโกเพราะเขานั้นจะไม่ใช้อาวุธที่เกี่ยวกับเทพพอเดินมาเรื่อยๆก็เจอเข้ากับม้าเพกาซัสและไอโอคุยได้ไม่ทันไรก็มีเสียงร้องดังสนั่นป่าพอวิ่งไปตามเสียงร้องนั้นกลับพบกับอาเคเซียที่ฉีกทหารสองคนนั้นออกเป็นสองท่อนแบบง่ายๆทั้งสองเข้าต่อสู้กันระหว่างสู้นั้นเพอร์ซี่ก็พลาดท่าโดนอาเคเซียสนั้นกัดเข้าไปที่แขนพอทุกคนมารวมตัวกันได้อาเคเซียสก็เลยวิ่งหนีด้วยความห้าวเพอร์ซี่จึงรีบวิ่งตามไปมารู้ตัวอีกทีพวกเขาก็อยู่ในเขตทะเลทรายและที่นี่มันคือเขตของแมงป่องยักษ์โดยฉากนี้ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะทุลักทุเลมากกว่าจะเอาชนะได้ลุ้นจนปัสสาวะเหนียวเลยนะคิดดูพอจัดการหมดแล้วมันก็มาเพิ่มอีกเรื่อยๆแต่แล้วก็มีชนเผ่าที่ชื่อว่าจินมาหยุดเอาไว้ก่อนชนเผ่าพวกนี้มันจะอารมณ์คล้ายๆกับพ่อมดนะครับส่วนเพอร์ซี่แขนที่โดนกัดก็เริ่มออกฤทธิ์อาการคล้ายๆเหมือนกับโดนยาพิษตัดภาพมาที่เจ้าหญิงเธอนั้นก็แอบปลอมตัวแล้วมาแจกจ่ายขนมปังให้กับเด็กๆไม่ทันไรเธอก็ได้ยินเสียงดังอะไรบางอย่างพอเดินเข้าไปดูนั้นคนจรในเมืองก็กำลังปลุกระดมชาวเมืองให้นำตัวเจ้าหญิงนั้นมาสังเวยให้กับเดอะคราเคนคนที่เห็นด้วยมันก็มีตัดภาพมาที่พันธมิตรแห่งแหวนอาการของเพอร์ซี่นั้นมีแต่แย่ลงเรื่อยๆพ่อมดเลยใช้คาถาของตนนั้นรักษา คนอื่นๆเนี่ยก็คิดว่าพ่อมดนั้นจะฆ่าเพอร์ซี่ก็เลยลุมพ่อมดแต่ก็โดนพ่อมดนั้นตบเรียงตัวแต่แล้วเพอร์ซี่ก็หายจากอาการบาดเจ็บจริงๆพ่อมดเสนอตัวจะออกเดินทางไปด้วยและแล้วก็มาถึงสถานที่ที่แม่มดนั้นอยู่ก่อนขึ้นไปไอโอบอกเพอร์ซี่ว่าถามสิ่งที่อยากรู้เท่านั้นพอเพอร์ซี่ได้คำตอบสิ่งที่จะฆ่าคราเคนได้นั่นก็คือเมดูซ่าทุกสิ่งที่มีเนื้อหนังเมื่อสบตาเธอก็จะแข็งเป็นหินแต่สถานที่ที่เมดูซ่าอยู่นั้นมันคือยมโลกก่อนกลับแม่มดยังถามอีกว่าเจ้าไม่อยากรู้อีกเหรอไอโอบอกอย่าไปฟังแต่ก็อดฟังไม่ได้การเดินทางจะไม่จบด้วยดีเจ้าถึงฆาตแล้วบุตรแห่งซุสต่อมาเพอร์ซี่ก็บังเอิญเจอกับชายพเนจรคนหนึ่งนั่นก็คือซุสนั่นเองเขาโผล่มาแล้วให้เหรียญทองมาหนึ่งเหรียญแล้วก็จากไปส่วนสองพี่น้องนั้นก็ขอถอนตัวโดยให้เหตุผลว่าเราบุกตะลุยได้ทุกที่แต่ไม่ใช่ที่ยมโลกพอมาถึงยมโลกเพอร์ซี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อเลยโยนเหรียญตัดสินเอาถ้าเหรียญออกหัวก็ว่ายน้ำไปแต่พ่อมดก็จับเหรียญเอาไว้ก่อนแล้วปาเหรียญนั้นลงไปในน้ำแล้วเรือก็ปรากฏขึ้นมามันคือเงินติดสินบนคนเรือนั่นเองระหว่างอยู่บนเรือไอโอเล่าถึงประวัติเมดูซ่าว่าเมื่อก่อนนั้นเธอเลอโฉมจนโพไซดอนนั้นห้ามใจไม่ได้เมื่อเขาใช้กำลังกับนาง นางก็เลยหนีไปหาอาธีนาที่วิหารเพราะคิดว่าเธอจะช่วยปกป้องนางได้แต่มันไม่ใช่แบบที่คิดแถมยังโดนคำสาปไม่ให้ชายใดนั้นปรารถนาเมดูซ่าอีกเพียงแค่มองนางสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็จะกลายเป็นหินแต่ข้าเข้าไปกับเจ้าไม่ได้คำสาปต่อต้านข้าเอาไว้นั่นคือข้อเดียวที่ละเว้นไว้เพื่อไม่ให้เมดูซ่านั้นทำร้ายสตรีด้วยกันเองพอมาถึงที่ข้างในมีซากปรักผักพังมากมายเต็มไปหมดและเหยื่อที่กลายเป็นหินแถมข้างล่างนั้นก็ยังมีลาวาเสียอีกด้วยท่ามกลางความเงียบก็มีเสียงหัวเราะปริศนาดังขึ้นมาพร้อมกับลูกธนูที่พุ่งมาทางพวกเขาต่างคนต่างแยกกันหลบไปคนละทางทหารอีกคนก็บอกให้ยูซีเบียสนั้นก้มต่ำเอาไว้แต่พูดไม่ทันจบตัวเองนั้นก็ดันโดนซะเอง ยูเซเบียสเริ่มสติแตกใช้ดาบฟันมั่วไปรอบตัวจะเงยหน้าก็ไม่ได้ก้มหน้าก็มองไม่เห็นศัตรูจึงตายไปอีกคน แล้วเมดูซ่าก็ไล่ล่ามาจัดการพวกที่เหลือต่อเพอร์ซี่วิ่งหนีออกมาโดยมีเมดูซ่านั้นเลื้อยตามมาติดๆพ่อมดที่หลบอยู่หลังเสาใช้ไม้เท้านั้นหวดเต็มแรงไปที่เธอแต่ว่าพลาดเธอหลบได้ครับเธอจึงสาปให้เขาเป็นหินแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลแต่นี่มันเป็นแผนการฆ่าตัวตายของพ่อมดดราโกที่อยู่ข้างบนเขากระโดดมาก่อหินแล้วใช้มีดแทงหินจนร่วงมาโดนเมดูซ่าดราโกยอมตายเพื่อถ่วงเวลาให้เพอร์ซี่ เพอร์ซี่ที่เริ่มตั้งหลักได้ เขามองเธอผ่านภาพสะท้อนจากโล่และทำการหลับตากระโดดไปฟันหัวเธอจนขาด ไอโอที่รออยู่ข้างนอก เธอตกใจมากที่เห็นเพอร์ซี่นั้นออกมาเพียงคนเดียว แค่นี้มันยังสูญเสียไม่พอ เมื่ออาเคเลียสโผล่มาจากข้างหลังและใช้ดาบแทงทะลุร่างของเธอ ทั้งสองเข้าต่อสู้กันอีกครั้ง แต่รอบนี้เพอร์ซี่เป็นฝ่ายชนะ โดยการใช้ดาบบ้องเรืองแสงนั้นแทงเข้าไปที่อาเคเลียสจนเขานั้นคืนสภาพกลายเป็นมนุษย์ปกติ พร้อมกับพูดว่าเพอร์ซิอุสอย่าเป็นเหมือนอย่างพวกเขา ส่วนไอโอเธอก็ให้กำลังใจเพอร์ซี่แล้วก็กลายเป็นแสงลอยขึ้นฟ้าไปอย่างสงบ ต่อมาม้าเพกาซัสก็ปรากฏตัวขึ้นมา เพอร์ซี่รีบมุ่งหน้าไปยังเมืองทันที เพราะตอนนี้เวลาเหลือน้อยมาก ตัดภาพมาที่ซุสก็ได้ทำการปล่อยจอมอสูรคราเคนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเมืองก็เริ่มชุลมุนมากขึ้น เพราะประชาชนนั้นแห่มาที่วังหมายจับตัวแอนโดรเมดา พอจับตัวเธอมาได้ มันก็มาถึงพอดีพร้อมกับหายนะมากมายที่เกิดขึ้น ส่วนเฮดิสตอนนี้เขาก็เริ่มมีพลังมากขึ้น เพราะความกลัวนั้นส่งผลให้เขามีพลัง ไม่มีใครสวนให้กับซุสพลังเขาก็ยิ่งอ่อนลง เฮดิสเผยแผนแก้แค้นสาเหตุที่ซุสนั้นหักหลังเขา แล้วส่งไปยังยมโลกและกลายเป็นที่เกลียดชังต่อมนุษย์ ส่วนซุสก็มาอิ่มเอมกับความรัก ตัดภาพมาที่เพอร์ซี่ เฮดิสส่งสมุนมากมายมาแย่งหัวเมดูซ่าจากเขา ฉากนี้ก็บินโฉบไล่ล่ากันพักหนึ่งเลยนะ ด้วยความช่วยเหลือจากสองพี่น้องจึงทำให้เพอร์ซี่นั้นหนีรอดออกมาได้ ตัดภาพมาที่เจ้าหญิงที่กำลังจะโดนกินพอดี เพอร์ซี่ก็มาช่วยไว้ได้ทันเวลา โดนหัวเมดูซ่าวักใส่หน้าแข็งทันที พอจบเรื่องเดอะคราเคนได้แล้วก็ยังเหลือเฮดิสที่ต้องจัดการอีกคน เพอร์ซี่ใช้ดาบบ้องเรืองแสงที่ได้รับไฟฟ้ามาจากซุสมา boost พลัง แล้วปาใส่เฮดิสจนกระเด็นกลับไปยังยมโลกเช่นเดิม พอจบเรื่องซูสชักชวนเพอร์ซี่ไปเป็นเทพเจ้า แต่เขายืนยันที่จะอยู่โลกมนุษย์ซูสก็เลยปลุกชีพไอโอมาอยู่กับเขา จบภาคหนึ่ง เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับหนังเรื่อง Clash of Titan ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปกับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ
Get over here!